แล้ววันนี้นึกก็อยู่กับเจ้า BMW X5 30d M Sport โฉม G05 ปี 2022 จด 2024 นึกพามาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันค่ะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟหน้า Adaptive LED นะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่แนวตั้งแบบนี้นะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียม มีกล้องไว้ใช้งานด้วยนะคะ เป็นกล้อง 360 องศารอบคันรถเลยค่ะ มาพร้อมกับ แม็ก M Sport ขนาด 20 นิ้ว และกับยาง Pirelli ระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อค่ะ คันนี้เป็นประตู Smart Entry นะคะ และเขายังเป็นประตู Soft Close ด้วยค่ะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ สีนี้สวยมากๆ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแล้วก็มีเซ็นเซอร์ไว้ใช้งานด้วยค่ะ คันนี้ฝาท้ายเปิดแบบ 2 ท่อนง่ายต่อการขนของนะคะ เบาะแถวหลังของเขาสามารถพับได้แบบ 40-60 นะคะ ม่านบังสายตาของเขาซุกอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นม่านบังสายตาแบบเปิดปิดไฟฟ้านะคะ ไม่เกะกะต่อการใช้งานด้วยค่ะ กล้องบันทึกหน้าหลังก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวนี้พาไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันค่ะ ภายในของคันนี้มาในโทนสีดำทั้งคันรถเลยนะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง 16 ทิศทางด้วยกัน แล้วก็มี memory ไว้ใช้งานถึง 2 ตำแหน่งค่ะ คันนี้เป็นจอขนาด 12.3 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลย แอร์ออโต้ปรับแยก 4 โซนนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะคะ โหมดการขับขี่สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย พวงมาลัย M Sport 3 ก้านนะคะ หุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินสวยมากๆ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 47,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เขามาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof เปิดปิดไฟฟ้า บานใหญ่ๆ เปิดไวมากๆ ไปใช้งานด้วยนะคะ แล้วราคาของเจ้า BMW X5 หรือโฉม G05 คันนี้นะคะนุ้ยให้ราคาไปเลยค่ะอยู่ที่ 2,880,000 บาทเท่านั้นค่ะ Warranty BSI หมดปี 2027 นะคะ หรือวันที่ 23 เดือน 3 ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถทักนุ้ยมาได้เลยค่ะนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเช้าหมดอดขับไม่รู้นะคะ บ๊ายบายค่ะ